ครับสวัสดีครับร้านสมชายบ้านบ่อนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา test ชุดปั๊มของเคียวริสซึนะครับตัวนี้เป็นรุ่น AHP สามสิบห้า นะครับนี่ครับสภาพสวยๆเดิมๆเก่าญี่ปุ่นนะครับทางน้ำเข้าอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับอันนี้สีเดิมๆนะครับไม่ได้ทำสีเลยนะครับตัวนี้สีเดิมๆนะครับ ทางน้ำเข้าหนึ่งนิ้วนะครับลูกสูบใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ นี่เลยอ่ะชนกับเครื่องมิตซู จี เอ็ม หนึ่งสามหนึ่ง สี่แรงเพาทดนะครับตัวนี้ นี่เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วเดี๋ยวเปิดปิดสวิตช์ก่อน โอเคเดี๋ยวเรามา test กันนะครับกับนี่เลย มาวันนี้มืดนิดนึงครับ ลูกน้องกลับไปหมดแล้ว ครับเดี๋ยวดู ดูความแรง นี่เลย เร่งแค่นี้พอครับไม่ต้องเร่งเยอะอ่า ลำน้ำมันสู้ดีครับนี่ครับดูความแรง นู่นครับ โอ้ไกลมาก ให้ดูความแรงถ่ายไงติด นี่ครับ ไกลจริงครับนี่ตั้งแต่เสานี้นะครับ มาดูนะ นู่นครับ เห็นละอองน้ำครับไปยันนู่นนะครับ อันนี้แนวสี่สิบห้าองศานะ นี่ครับ ชนกระรูสามมิลนะครับนี่ครับ เปียกนู่นเลยครับที่ผมลองเนี่ยครับ ไกลมากครับ นี่ครับ ให้ดูครับ เราตั้งได้อีกนะ ถ้าเราคลายตรงนี้เอาออกได้อีกนะครับมันก็ตั้งได้อีกนะครับ ไปดูปิดปลายสายครับ เนี่ยถ้าปิดปลายสายก็สี่สิบบาร์ครับเนี่ยครับ อันนี้ผมใช้รูใหญ่น้ำได้ออกแรงนะครับ ให้ดูความแรงนะนี่เลย ดูความแรง โอ้โหไงไกลมากครับ นู่นครับเปียกนู่นเลย ให้ดูนะกี่เมตรนะครับดูนะครับเนี่ย ความไกลอ่ะ เนี่ยครับ ไกลจริง เดี๋ยวผมปรับแนวต่ำให้ดู ปืนนี่แบบตึงๆเลยครับ นี่ครับ ดูความไกลไกลมากครับ เลยหลังคาครับเนี่ย เนี่ยตึงตึงมือมากเลยครับเนี่ย อันนี้รูสามมิลนะครับ นี่ครับ น้ำออกแบบเต็มๆครับ ลูกค้าท่านใดที่แบบ อยากได้แรงๆนี่เลยเห็นชัดกันไหมครับเนี่ยครับน้ำหมด เนี่ยน้ำหมดแล้วโอเค มันดังโครงนิดนึงนะครับ นี่ครับมันดังแค่โครงจับตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าใช้ได้ปกติครับไม่มีอะไรมันดังแค่โครงเฉยๆครับโครงเก็บสายครับตรงนี้ เครื่องเดินดีครับไม่ต้องกลัวนี่ครับ โอเคเนี่ยมันดังแค่โครง น้ำหมดครับเมื่อกี้นี้ไหนลองมันมัน โอเค ดับสวิตช์สนใจไงก็ทักเข้ามาได้ครับร้านสมชายบ้านบ่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เก้า เก้า แปด เก้า แปดร้านอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ โอเคนะครับ นี่เทสให้ชมมาแล้ว ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับดูโฮมนะครับแยกปากทางแพรวนะครับนี่ครับอันนี้ผมมาลองหลังร้านนะครับ โอเคพบใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ